เฮ้ยน้องเขาทำอะไรวะ
เราเขาจะผูกคอหรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ขวา
ว่า ว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องผูกคอตาย เฮ้ยเหมือนนั่นแหละเหมือนนั่นแหละ
มาแล้วมา
เหมือนนั่นแหละ
มาแล้ว
เหมือนนั่นแหละ
มาแล้ว
เฮ้ยเธอจับตัวน้องดิ เป็นไงทุกคน เห็นไหมนั่นแหละ
มาแล้วก็ มาแล้วมาแล้ว
เป็นไร สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมเบจคนเดินป่านะครับวันนี้นะครับผมเนี่ยมากับเพื่อนฮันนะครับผม
สวัสดีครับผมฮันพาเดินนะครับผม
ก็ฝาก พี เอฟ ซี เนี่ยเข้าไปติดตามเพื่อนฮันกันด้วยนะครับ
ครับผม
วันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะพาเพื่อนผมเนี่ยไปที่บ้านร้างนะครับที่ผมเนี่ยเคยเจอเด็กเนี่ยอาศัยอยู่นะครับผมเองเนี่ยก็ไม่ได้มาหลายวันแล้วนะไม่รู้ว่าเด็กคนนั้นเนี่ยยังอยู่ที่บ้านร้างหลังนั้นอีกหรือเปล่านะก็ตอนนี้เนี่ยฝนเนี่ยก็เพิ่งหยุดตกไปนะเพราะว่าฝนเนี่ยตกมาหลายวันเลยนะฮันนะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ก็ทำให้เราเนี่ย
ไม่ได้ถ่ายทำคลิปยาก
ถ่ายคลิป ใช่
ใช่
ก็ไม่รู้ว่าผมจะเจอเด็กคนไหนหรือเปล่านะก็โอเคทุกคนครับเพื่อไม่เสียเวลานะเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่านะครับก็ก่อนไปรับชมคลิปนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็เพื่อนฮันเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปกันเลยดีกว่านะครับก่อนที่ฝนจะตกนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
โอเคครับ
ท้องฟ้าเนี่ยเริ่มมามืดแล้วนะพี่ๆนะ
ใช่ครับ
เจอไหมครับ ไปฮันเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าครับผมไป ไปฮันเดี๋ยวเรารีบไปกันเลยดีกว่า
ไป อุ้ย ไม่รู้ว่ายังจะ ไม่รู้ว่าเด็ก จะยังอยู่หรือเปล่านะ
ใช่
มีมีบ้านสองหลังนั้นผม
เราไปดูไหม
บ้านสองหลัง
มึงเคยมาอ่ะ
น่าจะเคยมานะ แต่ไม่รู้นะว่าเขาปล่อยร้างไว้ทำไมนะ
ใช่เหมือนเป็นศาลาเลยนะฮันนะ ชักโครกเก่าๆเนี่ยมีเยอะมาก
เหมือนว่าเขาจะยังสร้างไม่เสร็จเลยนะ
ใช่ครับ
ดูเหมือนว่าถ้าเขาจะสร้างเสร็จนะบ้านอย่างเงี้ยมันจะใหญ่มากๆเลย เพราะว่ามีโถส้วมเยอะมาก
เนี่ยโถส้วมเนี่ยถ้าบ้านไม่มีนี่เราสามารถเอาไปได้เลยนะ
ใช่ครับ
แต่ว่าเราไม่ขโมยนะครับพี่ๆครับมันไม่ดีนะ
เพราะเราไม่ใช่ คนขี้ขโมยนะ
อืม
เราไม่เอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเองนะ
ใช่ครับแต่ว่าเราต้องโลดนะครับ
ใช่ครับ
บอก เนี่ยเหล็กเนี่ย ฮะ
นี่ นี่ฝนตก
ฝนตกดูฮัน
เดี๋ยว ฝนตกอีกแล้วนะครับพี่ๆจังหวะนี้
พี่ๆครับฝนตกอีกแล้วนะ
ใช่ครับ
เนี่ยฮันเดี๋ยวพาไปดูนะ
ดูแล
เหล็กไงที่มีคนมาตัดขโมยไป
ใช่เหรอ
เออ นี่เจอไหม เหล็กพวกนี้โดนตัดขโมยหมดเลยนะครับที่มัน
อืม
งอออกมา นั่นจะเป็นพวกโจร
เพราะว่าน่าจะมีโจรนะทุกคนนะ
ใช่เจอไหมพี่ เต็มเลยอะ เผื่อๆถ้าเหล็กพวกนี้เนี่ยมันดึงได้นี่มันน่าจะดึงไปด้วยนะ นะ
อาจจะใช่นะถ้ามันดึงได้นะเดี๋ยว มันดึงไม่ได้มันมันติดอยู่กับตรงนี้ทุกคน
ไปทุกคนครับเดี๋ยวเราเนี่ย รีบไป หาเด็กคนนั้นกันเลยดีกว่านะครับผม
ใช่ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เห็ดอะไรวะเนี่ย
อืม ไม่ใช่เหรอ
เออ
ไอ้กูดาอ้าว
ฮานเนี่ยเป็นเห็ดข้อตอก น่าจะใช่นะ
ไหน
เนี่ยเห็ดเนี่ย
โอ
มันได้ให้ญ่มากเลยนะทุกคน อันนี้มันยังเล็กอยู่นะครับ
ใช่ครับกินได้ใช่ไหม
กินได้มันสามารถใหญ่กว่านั้นได้
ดู ดูทุกคน
เชียง
โอ้ยตรงนู้นโอ้ยขามันใหญ่นะเห็นไหมขนาดต้นเล็กนิดเดียวขาใหญ่มากเลยนะ
อืม มันใหญ่กว่าบางทีมันใหญ่เท่าแขนมึงอะ
ใช่เหรอ
เออมึงยังไม่เคยเจอไง กูเคยเจออยู่
อืม
โหโคตรใหญ่แบบ
ทำกินแกงอร่อยไหม
ใหญ่จริง อร่อยนะมันต้องทำแกงจืดนะ เนี่ยรอให้มันใหญ่กว่านี้สามารถกินได้เลย
อ๋อ
ไปปล่อยมันอย่างเงี้ยแหละ รอมันโตกว่านี้
เขาแขนเลยใช่ไหม
โอ้ใหญ่เท่าแขนเลย
อืม
บางทีมันใหญ่เท่าขาก็มีนะ
หมาย หมายถึงอะไรใหญ่แล้วแขนนี่หมายถึงอะไร
เหมือนที่โพรงนะ เบาๆนะ เพราะว่าไอเด็กคนที่กูเจอ มันเนี่ยชอบ ชอบวิ่งหนี เราต้องซุ่มดูนะ
อืม ใช่ครับผม
ตอนนี้เนี่ยก็ ถึงที่ บ้านร้างแล้วนะพี่พี เอฟ ซี
ไปดิ
เราต้องซุ่มดู
มึงเจอไหม
ฮัน
อืม
เฮ้ย ใครอยู่บนบ้านวะ
เด็กคนนั้นหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย
มันมีเสียงร้องไห้ด้วย
มึง เสียงร้องไห้
แล้วก็อีกอย่างนะทุกคนนะ ฝนเนี่ยก็ ตกแล้วด้วยนะครับพี่ๆ
ใช่ครับผม
ได้ยินเสียงไหม
ได้ยิน เฮ้ย มันร้องไห้เด็กร้องไห้อะ
อืม แต่ว่าเราไม่เจอตัวนะทุกคนตอนเนี้ย ฮะเดี๋ยวเราอ้อมไปอีกทางนึง ไปฝั่งนู้น เพราะว่าเราไม่เจอนะทุกคนเราได้ยินเสียงเด็กร้องไห้นะ มองแดะ
ระวังหน่อยระวังหน่อย
ระวังหน้านะฮะ
เลยกุยดาอ๋อ อ๋อ
เป็นไรฮะ
หนามแทงดิ
น้ำแทงแล้วเบาๆ
อ๋อ อืม
<laughs> ระวังระวัง
ป้า
เจอไหม
อ๋อเดี๋ยวนะ
ไป เบาๆเบาๆ
เห็นด้วยอ่ะ
นี่ได้ไหม ลิดลิดดองเชีย เจอไหมพี่ๆครับ
พี่เจอไหม
มันมีเสียงเด็กร้องไห้จริงๆด้วย
นู่นน่ะมึงเห็นไหมเด็กร้องไห้อยู่บนบ้าน
เอาไงเดียฮัน ไม่รู้ว่าน้องแกเนี่ยเป็นอะไรนะครับทุกคน เฮ้ย เฮ้ยน้องเขาทำอะไรวะ
เราเขาจะผูกคอตายหรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ขวา
ว่า ว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องผูกคอตาย เฮ้ยเหมือนนั่นแหละเหมือนนั่นแหละ
มาแล้วว่า
เหมือนนั่นแหละ
มาแล้ว
เหมือนนั่นแหละ
ว่ามาแล้ว
เฮ้ยเธอจับตัวน้องดิ เป็นไงทุกคน เห็นไหมนั่นแหละ
มาแล้วค่ะ
เป็นไร
เฮ้ย
หันน้องเขาวิ่งไปนู่นแล้วขวา
เฮ้ยเอาไม่ได้
ไอ้ขวา
ว่า
ไปไหนแล้ววะขวา
ว่า
ทุกคนครับเมื่อกี้เหมือนน้องเนี่ยจะผูกคอตายเลยอะนะเหมือนจะแขวนคอเลยนะพี่นะ เมื่อกี้เราพยายามจับแล้วมันกัดมือผม
ยังไง ไหน
เนี่ย
โอ้โหพี่ดูโอ้ยรอยกันนะครับผม
เจอไหมทุกคนมันกัดมือผมนะครับ
เฮ้ย เจ็บไหมไปไปไปโรงพยาบาลเปล่า
เจ็บดิ ไม่ไป
อ๋อหายใจไม่ออก
ทุกคน
อ๋อเจ็บหน้าอกนะ
หายไปไหนแล้ววะ เดี๋ยว ทุกคนเมื่อกี้หน้ามืดเลยนะ
ใช่ครับผม หน้ามืดเลย
แป๊บหนึ่งนะครับ
เราจะกลับไปดู อีกครั้งนะครับผม
เมื่อกี้เนี่ยน้องวิ่งไวมากเลยนะมันกัดแขนผมเลยนะพี่ๆนะ
ไปโรงพยาบาลไหมพี่
ไม่เป็นไรนิดเดียว
ไม่เป็นไรนะ เออติดเชื้อนะ
โหเมื่อกี้น้องเนี่ยกำลังจะ แขวนคอเลยนะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะพี่ๆนะ จับน้องไม่อยู่อ่ะเมื่อกี้เราวิ่งไล่ตามแล้วนะครับ
น้องเราวิ่งไวมากๆเลยนะพี่
โหดูดิ มันเอาเชือกมาจากไหนมาเนี่ย
เออ
เมื่อกี้เนี่ยน้องเขาเนี่ยกำลังจะแขวนคอเลยนะ
ใช่ครับผม
ดีนะทุกคนที่เรารีบมาช่วยทันอ่ะ เนี่ยเชือกเส้นนี้เลยนะพี่พี่
ทิ้งไปเลยไหม
ถือไว้เอากลับไปทิ้งที่บ้านอย่าปล่อยอย่างนี้เดี๋ยวน้องเขาหาย
เนี่ย โอ้โอ้ โอ้
เป็นไรฮัน
โอ้ โอ้ โอ้
เป็นไร
โอ้ อ๋อ เจ็บเจ็บ
เป็นไร
อ๋อเจ็บไป
ชนไอ้นี่เหรอ
ใช่ อ๋อ เจ็บอ่ะ
เอออย่างนี้แหละ
อ๋อ
ไปเดี๋ยวเราเดินหาดูน้องกัน
โอ้
โหยเด็กคนนั้นเนี่ยหายไวมากเลยเมื่อกี้
ใช่ครับผม เหมือนว่าน้องจะหายตัวได้นะ
วิ่งไวมาก
ใช่วิ่งโอ้ยวิ่งไวจริงๆนะ
เออ
จริงๆจริงๆวิ่งไวมากเลย
ปกติแล้วผมเนี่ยเป็นคนวิ่งไวนะแต่ว่าไล่ตามไม่ทันนะทุกคน เดี๋ยวลองเดินหาดูแถวนี้ดิ น้องเนี่ยน่าจะวิ่งได้ ไม่ไกลนะ
น้องน่าจะไปไปไปได้ไกลนะ
เออ
โอ้ น้องหาดู ทำไมเจอเดินไปเดินมาเจอเห็ด งูอย่างนี้ทำไมเบ
นั่งมองกันดิ
ฮะ
นั่งมองกันดิ
เออ
เดี๋ยวเราต้องรีบหา เด็กคนนั้นก่อน
ใช่ครับ
รู้สึกเป็นห่วงอ่ะทุกคน กลัวว่าจะทำอะไรไม่ดีกับตัวเองนะครับ ขั้ว
ว่า
ขั้ว ไปหาไหนดีวะเนี่ย ขั้ว
ว่า ผมว่าน้องเขาน่าจะ เฮ้ยแต่ว่าน้องเขาวิ่งไวจริงๆนะ
เออ วิ่งไวกว่าที่คิดนะพี่พี่ เอฟ ซี เมื่อกี้เราก็วิ่งตามติดๆอ่ะ ว่า
โอ้ น้องหายตัวไป เหมือนกับ โอ้
เดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูข้างในกันไป
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน
น้องน่าจะวิ่งหนีได้ไม่ไกลหรอก
น้องอาจจะแอบเราก็ได้บางที
อืม
แต่ว่า ไม่รู้ว่าน้องผูกคอตายทำไม
น้องจะแขวนคอนะพี่ๆนะ ไม่รู้ว่าจะแขวนหรือเปล่านะแต่ว่าผมเห็นเนี่ยน้องเขาเนี่ยเอาเชือกเนี่ย มัดไว้กับ ไม้นะพี่
ใช่ ลองไปหาดู เผื่อ
ๆเนี่ยมันมีรอยเดินด้วย เนี่ย มันมีรอยเหมือนเหมือนคนเดินเลยอะ เนี่ยทุกคนเจอไหมมันมีรอยเดินนะครับพี่ เอฟ ซี ว้า
ว่า ว่า
นี่มันมีรอยเดิน ว้า
ว่า เฮ้ยทางนี้แปลกๆผมไม่เคยมาเลย
ไปหาไหนเดี๋ยวฮันเดี๋ยวมึงลองเดินดูฝั่งนู้น เดี๋ยวเราแยกกันเดินดูดิ เราต้องรีบ ช่วยน้องเขากลัวว่าน้องเขาจะทำอะไรไม่ดีกับตัวเองนะพี่พี่
เยอะมาก
ไม่เจอเลย คว้า ไอ้คว้า
ไม่เจอเลยนะทุกคน
เออไปไหนวะ
หายไวมาก หายไปไวมากเลย
คว้า
เว้ย
เฮ้ย ไปหาไหนดีวะ
ไปหาที่ไหนต่อมั้ย จะไปหาที่ไหนต่อ
ยังไม่รู้เลย ไอเด็กคนนี้มันแบบไม่ยอมกลับบ้านจริงๆด้วยไม่รู้ว่ามาจากไหนนะ เห็นแล้วนั่นน่ะ
อืม ไม่เห็นแล้วไปดูดิติดโคนหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เออ เดี๋ยวไงลูก เอาไงดีฮัน
เออ
เอาไงดี
เอาไงอ่ะ
ทุกคนเมื่อกี้เราก็ไล่ตามไม่เจอนะ ไปรีบกลับกันดีกว่าก่อนที่ฝนจะตกนะไม่รู้ว่าน้องเนี่ยหนีไปไหนแล้วนะครับพี่พี่
ใช่ครับผม
ก็โอเคทุกคน
ตอนนี้ฝนตกเริ่มหนักแล้ว
ไปรีบกลับกันเลยดีกว่านะเดี๋ยวค่อยมาหารอบใหม่กัน
เดี๋ยวเราไว้มารอบหน้ากันดีกว่า
เดี๋ยวค่อยมาหารอบหน้า
ใช่ไหม
เออ ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยหายไปไหนนะพี่พี่นะ
ใช่ครับผม
ไปทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมไป
ไว้เจอกันข้างหน้าครับ